ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาหายายฝันแม่นเนาะค่ะยายฝันแม่นนี่เพิ่นถูกทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะ กะเดี๋ยวแอดจะพาพี่น้องเข้าไปสอบถามแนวทางนะคะถามแนวทางกับยายฝันแม่นเพิ่นนะคะว่างวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะเนาะ คุณยายสิมีแนวทางมีตัวเด็กตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เขาไปสอบถามยายไปตามแนวทางจากคุณยายฝันแม่นพร้อมๆกันเลยค่ะแต่ก่อนจะเข้าไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารจากทางช่องนะคะหรือว่าตัวดีตัวเด็ดจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เข้าไปถามไปสอบถามไป หาข้อมูลกับคุณยายฝันแม่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
เออ
สองสามสวัสดีค่ะยา
สวัสดีค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ย ค่ะ ค่ะพาแนวเอ เอฟ ซี มาตามแนวทางค่ะ ได้ยินว่าแม่ย่ายนี่ ฝันแม่นและกะ เอฟ ซี เพิ่นกะเรียกร้องเข้ามาเนาะว่าแม่ย่ายนี่ฝันแม่นค่ะจังซี่พี่ ได้จักงวดติดละค่ะแม่
โอ้ยเจ็ดแปดงวดพุ่น
ป้าดเจ็ดแปดงวด
อันผ้า ซ่าพวกเขาอีอันน้อยนี่เขาอัน เล่นเดินน้ำนี่โอ้ยมันได้พิษตามโตนี่ว่าหันก็บอกสี่เก้ามันออกห้าเก้ากับอันสองเก้าอ๋อว่าหัน
อ๋อ อ๋องวดที่แล้วงวดก่อนงวดก่อนค่ะ
งวดที่แล้วงวดก่อนนั่น บาทนี้งวดนี้ก็บอกหนึ่งแปด
งวดก่อนน่ะฝันว่าจังได
อ๋อ
สามศูนย์งวด
บอกเพิ่นแน่
งวด
ฝันว่าจังใดจ้ะแม่
งวดก่อนน่ะ
งวดงวดบางหันงวดออกหนึ่งแปดศูนย์แปดตีบอก
จ้ะจ้าศูนย์แปด
ค่ะ ศูนย์แปด
สามศูนย์เนี่ยละค่ะแม่
เออฝันว่าอัน
สามศูนย์แปด
อันพันผาบเขาเอาอันเนื้อเอาอันเป็ดมาขาอยู่เฮียนนี่สามตัว
ค่ะ
งวดก่อนนั่นเขาขาเป็ดสามตัวเห็นบ่ล่ะบาดนี้ยายเลยว่า
อืม
เลขบ้านยายเนี่ยมันสิบแปด
อืม
สั้นดอกว่าหัน
เอาแต่เลขบ้านบ่ได้ตีเป็นอัน
เอาแต่เลขบ้านบ่ได้
บ่ได้ตี
บ่ตี
บ่
เป็นเป็ด
ตี
ได้ตีว่าเป็ดสาม
เป็นหยังเลย
เออบ่ได้ตี
เป็ดสามโตวตายกับศูนย์บ่ได้ตีจังซี่บ่ค่ะ
เป็ด บ่ได้ตีบ่ได้ตีเลย
บ่ได้ว่าเป็ดกับแปดจังซี่บ่แม่
บ่ บ่เป็ดกับแปดอยู่แต่ว่าเลขบ้านเจ้าของมันสิบแปด
โอ้ก็เลยเอาหนึ่งแปด
ก็เลยเอาหนึ่งแปด
โอ้ก็แสดงว่าตีผิดไปเนาะ
ตีพิษไป
ป้าถ้าตีถือกับสามโตตรงเลยตัวแม่
เพิ่น
สามตัวแล้วสามศูนย์แปดก็
สัน
โอ้แต่ว่า
คักกันแล้ว
ค่ะ
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายกับบ้านศูนย์แปดสามศูนย์จังซี่คือเจ้าก็สิหมานกันอยู่เนาะแม่เนาะ
เออมานกันอยู่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นตีเป็น
เพราะว่าผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็ได้หลายเนาะค่ะเนาะ
ผู้เพิ่นตีเป็นก็ได้หลาย
ค่ะแล้วงวดนี้แม่ฝันบ่ค่ะ
ได้หลาย โอ้ยงวดนี้ฝันก็สมบ่คันได้คักปานใดเพราะว่ามันบ่อันนั่นนอนดีปานใดนะมันนอนบ่หลับนะ
ค่ะ ฝันฝันนี่บ่คักนี่ฝันว่าจังไดค่ะแม่
ฝัน ฝันว่าลูกชายลูกชายอยู่เมืองเลยเขามาเขามาหายาย
อืม
เขามาหายายบัดนี้อั่นมันเลยเอาปลามาให้
เอาปลามาให้โอ้ค่ะ
งวดนี้เด้เอองวดนี้ เอาปลามามาให้ตัวหนึ่งมาให้ตัวหนึ่งบัดเลยมันว่าแม่แม่ว่าซั่นอั่นมีแนวกินบ่ล่ะว่าซั่นบ่มีหยังแล้วกูบ่มีแนวกินหยังแล้วว่าซั่นเด้ข้อยเอาปลามาให้เจ้าตัวหนึ่งเด้อนี่ว่าซั่นปลาดุกว่าซั่นมันว่า
ค่ะ โอ้ปลาดุก
บ่แม่นปลาคอเด้ปลาดุก
อืม
เอามาให้อันตัวหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
บาดนี้ยายก็เลยตีไปว่าอั่นเพราะว่าคันยายฝันเห็นลูกชายยายผู้นี้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นเก้าสี่
โอ้คันฝันเห็นลูกชายนี่สิเป็นเก้าสี่
เป็นเก้าสี่เก้าสองเก้าสี่มันมาสองคน
โอ้ลูกชายมาสองคน
เนี่ย มาสองคน
อืม
แต่
เพิ่นเอาปลาดุกมาให้
ยาย เอาปลาดุกมาให้แต่ว่าจะจักสิตีตัวใดยังบ่ได้มั่นใจปานใด
ปลาดุก อืมปลาดุกมาให้ตัวหนึ่ง
เออปลาดุกมาให้ตัวหนึ่งบาดนี้ยายเลยว่าอั่นอ๋อมันสิกินอิ่มบ่นี่ว่าซั่นโอ้ยสองคนหนึ่งแม่สองคนหนึ่งว่าซั่นว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไก่อันต้มป่นโลดมันสุอิ่มอยู่ดอกสองคนหนึ่งว่าซั่นมันว่าจั่งซี้ล่ะ
เออต้มป่นโลดเต็มอิ่มอยู่ดอกติค่ะ
เออ เอออิ่มอยู่ดอกว่าซั่นว่าจั่งซี้นะ
ค่ะ
จั่งว่ายายจักสิว่าจั่งใดยายก็บ่ทันได้อั่นบ่คือว่างหั้นนะว่างหั้นมั่นใจอีหลีเขาเจ้ามาบ้านนี้ไทบ้านไทบ้านที่เขาเจ้ามาไทบ้านอาบเขาเจ้าพากันถูกผู้ละห้าหมื่นผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นพู้นน่ะ
ปาด
เลขศูอันศูนย์แปด
ค่ะ
เจ้าถูกเทิงสามศูนย์เขาเจ้าเอา
โอ้ เพราะว่าเพิ่นก็ตี ผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็สิตีอันเป็ดก็สามโตวตายก็ศูนย์แม่นบ่
นั่นล่ะ เออ แม่น
เป็ดน้ำเป็ดก็แปดเนาะแม่เพิ่นก็ตีเป็นเพิ่นก็สิได้เงินได้ทั้งสามตัว
เป็นเป็นสามศูนย์สามแปดศูนย์แปดสามแปดศูนย์สามศูนย์
ค่ะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างคันแม่นผู้ตีเป็น
แต่งวดนี้นี่ว่าฝันบ่ทันละคักเนาะแม่
ฝันทันได้คักยังมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่
มื้อนี้
วันที่แปด
วันที่แปดค่ะ
บ่
ค่ะ
เออประมาณวันที่สิบสิบสองเอ็ดสิบสองนี่ล่ะ
ค่ะจั่งสิว่าจั่งสิคักแม่นบ่แม่แต่ว่าว่าว่าบ่คักนี่ก็ว่าสิเป็นตีสิเป็นเก้าสี่แม่นบ่
จั่งมาใหม่ เออจั่งสิใหม่ ก็บ่คักว่าว่าว่า ว่าคักยายก็ว่าสิแม่นงวดนี้ว่าสิแม่นเก้าสี่แล้วฝันลูกชายยาย
โอ้ฝันเห็นคันเป็นหยังคือว่าฝันเห็นลูกชายนี่ต้องตีเป็นเก้าสี่แม่
เออ สิเป็นเก้าสี่ติก็มันมันเป็นเก้าสี่นี่มันว่าผู้ชายมันเป็นสี่เนาะมันเป็นมันเคยมันออกซุเที่ยว่ะ
ค่ะ
อืมฝันถ้า
คัน
อืม
ฝันเห็นลูกชายอ๋อ
ยายฝันเห็นผู้นี้เออ
อ๋อคันฝันเห็น
ออกตัวนี้
เออมันออกตัวนี้เลยบ่เก้าสี่ก็เก้าสอง
ผู้นี้คือเป็นเก้าสี่เลย โอ้บ่
จ้า
สองตัวนี่แหละมันออก
เก้า ค่ะ
จั่งว่ายายก็เลยว่าอั่นบ่มันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่นคันมันบ่ฝันซ้ำอีกก็แปลว่าโตเก่าคือจั่งงวดว่างหั้นล่ะบ่ฝันซ้ำเดะ
โอ้ ต้องต้องรอ confirm เนาะแม่เนาะว่า
เออ รอเบิ่งก่อน
เอาโค้งสุดท้ายว่าสิได้เป็นตัวใดเนาะ
เออรอโค้งสุดท้าย
แต่ว่าแม่เห็นว่าตีไปว่าอั่นปลาตัวหนึ่งก็สิเป็นหนึ่งปลาก็น้ำเจ็ดน้ำแปดจั่งซี้บ่
ปลานี่
บ่ตีไปจั่งซั้นบ่
ปลามันสิเป็นแปดอยู่บ่ปลาดุกแหม
ปลาปลาดุกเนี่ยแม่ มันบ่มีเกล็ดก็สิเป็นแปดบ่
มันบ่มี จั่งว่านั่นแหล้วมันเป็นแปดหรือมันสิเป็นเก้าปลาดุก
อ๋อ
เออ
อืม
นั่นล่ะ
มันโตหนึ่งเนาะแม่แต่ผู้ชายหน้าผู้ชายก็ห้าไปซั่นเด้ห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งแปดไปซั่นบ่คันตี
อืม จักแหล้วยายแต่ว่า
แต่พี่น้องเอฟ ซี ก็ผู้ใดที่ตีเป็นตีแม่นเนาะค่ะเนาะก็ตีมาซอยแม่ยายเพิ่นเบิ่งนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าท่านละคักใจปานใดเนาะก็มารอติดตามโค้งสุดท้ายนะคะแต่ว่า
เออ เออ บ่ทันได้คักใจปานใดดอกงวดนี้
ค่ะ ก็ให้เพิ่นซอยแปลเนาะแม่เนาะตีซอยกันเนาะ
ก็ เออ ตีซอยกัน
คือจังหวัดที่ผ่านมาก็
มันถูกซุงวดดิ
อื
ยายฝันน่ะถูกซุงวดเลยเนาะหน่อยเนาะถูกซุ
ม
โอ้ถูกทุกงวดบ่ยาย
งวดเด้ ถูกซุงวด
อื
เป็นได้คู่งวด
ม
ได้ซุงวดเลยคันแปลเป็น
จ้า อ๋อ
ก็คนตี
บ่มีผิดแปลกไปหลายเดิบัดนี้ผิดแปลกไปน้อยตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันขึ้นก็คือขึ้นแต้มเดียวลง
คือวังสี่เก้าว่าหันมันออกห้าเก้าแม่นบ่ล่ะ
คือลด โอ้ขึ้น
จ้า
เท่านั้นล่ะ
แต้มลงแต้มส่ำนั้นเนาะ
เท่านั้นบ่ได้ขึ้นไปไกลเพราะใด
อืม แสดงว่าอั่นพี่น้องเพิ่นก็โชคหมานนำแม่หลายงวดตัวซั้นผู้เพิ่นนั่นได้ผู้เพิ่นตีเป็นนี่
ผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นก็ได้หั้นแหล้ว
อืม
เอฟ ซี ห้าห้าอันเลขงวดใดเขาเจ้าเอามาเอาเงินมาให้ยายอยู่น้อยห่านั่นเขาเจ้าถือตรงโตเลยตัวห่านั่น
สามตัวบ่แม่เพิ่นถือตรงๆนั่นหรือสองตัว
สองโตนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นถือตรงบ่กลับบ่ไปบ่มาบ่เพี้ยนทางใดนะเออ
โอ้เพิ่นเพิ่นโอ้เพิ่นบ่กลับนี่โอ้เพิ่นถือกหลายแม่น
จ้า
เพิ่นถือหลายตัวเพิ่น
บ่ อืม
เอาเงินมาให้ยายอยู่
จ้า
ถือถือบักคักๆนี่แหล้วเออ
ยายไว้ซื้ออั่น แนวอยากแนวกินเนาะค่ะเนาะ
เออไว้แต่ซื้อปลาทูปลาหยังกินกับลูกกับหลานตัว
จ้า จ้า
ค่ะ
<laughs> ยายก็บ่มีผู้ใดผู้หาเนาะ
ค่ะ
จ้า
ให้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ใจดีใจบุญเนาะยายเนาะโศกหมานเพิ่นก็เอามาให้ใช้ให้สอยซื้อ
เพิ่นใจดีอยู่ยังว่า เออสู้ขานเพิ่นก็เอามาให้ใช้อยู่
ปลาทอกปลาทูเนาะยาย
เออ
โอ้งวดเมื่อกี้เพิ่นได้ห้าหมื่นติแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่
โอ้ยเขาเจ้าได้ผู้ละหลายยังวะ
โอ
ค่ะ
้
เขาเจ้าบ่ได้ถามยายเดะเขาเจ้าเอาเปิด เอฟ ซี เอาเด้
เขาจะเปิด
โอ้เพิ่นเพิ่นเบิ่ง
เปิด
ฟัง
ในคลิปแล้วเพิ่นถูกโอ
เออเบิ่งในคลิปเพิ่นถือเบิ่งในคลิป้เด้เขาเจ้าบ่ได้มาหายายบาดยาย
ค่ะ
โอ้
ฝันว่าเขาเจ้ามาเอาเป็ดมาให้ยาย
จ้า
อ๋อค่ะ
แท้เขาเจ้าสิถูกเลขบัดใดแท้บัด
ค่ะ
อืม
เที่ยไปซุ่มนำเขาเจ้าเขาเจ้าถูกเลขตั้งว่าผู้ละสี่หมื่นห้าหมื่นโอ้ยเสียดายเด้ว่ะ
ค่ะ
เนาะ
เสียดาย
<laughs>
<laughs> บ่ได้ซื้อไปซื้อ
โอ้ยยายบ่ได้ซื้อติ
ค่ะ
บ่ยายบ่ซื้อจักเทื่อยายก็บ่ซื้อ
ยายได้แต่ฝันบอกพี่น้องเอฟ
ก็ได้แต่ฝัน
ซี
เออได้แต่ฝันบอกพี่น้องเพิ่นเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้อไป
จ้า
แต่ว่าเพิ่นถูกซุงวดซุงวดนะ
จ้ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
บ่มีผิดแปลกไปใดแต่แต่อาจารย์ก็ยังบ่ส่ำยายเด้ออาจารย์เว้าซื่อๆดอก
ค่ะ
ค่ะ
ยังใกล้กว่า
ค่ะ
ยายใกล้ใกล้อีหลีเด้อฝันนี่จักมันเป็นจั่งใดวะ
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันสุดยอดเนาะยายหกเอ็นเจ็ดงวดแปดงวดติดนี่บ่ธรรมดาเด้คนที่ฝันถูกซุงวดปานนี้เนาะยายเนาะ
เออ โอ้ย หั้นแล้วล่ะ มันฝันบ่แม่นมันไปทางอื่นอิหยังวะฝันถูก
เออฝันถูกคักเนาะค่ะ
เออ คันมันคันยายสงบใจสงบดีดีนี่คันลูกหลานบ่กวนยายนี่ยายฝันกิ่วอีหลีอยู่
จ้า
ฝันฮอดเป็นโตพู้นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฝันได้เป็นโตจักมันเป็นจั่งใดวะ
โอ้ออกมาเป็นตัวให้เห็นเลยเนาะค่ะเนาะ
ออกมาเป็นโตให้เห็นฝัน
ยามฝันนี่ตัวแดงจึ่งครึ่งบ่ยายเห็นเป็นตัวนี่
บ่บ่โตแดงแต่ว่าฝันยายก็แปลเอาตรงเลย
โอ้แปลเอาตรงๆเลยเออคือสิมาแบบเป็นปริศนาให้ยายแปลเอาจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
เออแปลเอาตรง นั่นล่ะเออ นั่นล่ะเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ
อืมค่ะ
ยายก็แปลไปโลด
ค่ะ
ถูกตรง
แต่ว่าอั่น มื้อนี้นั่นยายว่าน่าสิเป็นเก้าสี่เนาะ
เออเก้าสี่เก้าสอง
แต่ว่าสิได้มาตามโค้งสุดท้ายอยู่เนาะยายเนาะให้ยายฝันเอาคักๆก่อน
เออเออไปฝันทางก่อนเออ
จังสิพาพี่น้องเอฟ ซี เพิ่นมาตามโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
นั่นล่ะโค้งสุดท้ายจังมาเอา
ค่ะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่ยายเด้อค่ะ
ค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเนาะค่ะ
เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นผู้เพิ่นมีโศกมีเงินซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ยายบ่มีเงินซื้อเงินหยัง
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณยายหลาย
<laughs> ยายก็
ๆเด้
ค่ะ
เออค่ะ
อค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะคุณ
สวัสดี
ค่
ยายค่
ค่ะขอบคุณ
ะ
ะค่ะเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายใหม่เนาะค่ะคุณยาย
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากยายฝันแม่นเนาะค่ะเนาะที่คุณยายฝันฝันเห็นลูกชายเนาะค่ะปกติถ้าฝันแบบนี้นะคะเลขสิออกเก้าสี่นะคะกับหรือว่าเก้าสองเนาะค่ะ ค่ะ กะเลขว่าหลายโตค่ะเลขแค่สองชุดเองเนาะค่ะเนาะแต่คุณยายก็ยังบ่ทันได้มั่นใจคักเนาะค่ะเนาะก็ มีพุ่นละค่ะเดี๋ยวอีกประมาณหลังวันที่สิบนะคะเอ้ยบ่แม่นวันที่สิบเนาะค่ะเนาะกะวันที่สิบ สามสิบสี่นะคะเดี๋ยวคุณยายจะ อาจจะฝันแล้วก็มั่นใจกว่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดก็จะมาตามโค้งสุดท้ายฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็เป็นห้องทองไปก่อนเนาะค่ะเนาะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเอาไปห้องทองก่อนนะคะ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเนาะ มักกะจัดคัดกับพานนะครับมักกะจัดจวดจัดฟาดเบิ่มไปเลยค่ะเนาะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ค่ะก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกระทั่งช่องพิมพ์พาโชคนะคะ แนวทางดีๆเด็ดๆโตดีโตเด็ดหรือว่าคลิปต่อๆไปจากทางช่องเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ